สวัสดีครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับกุ้งเครฟิชสาย P เพิ่มเติมนะครับ พอดีวันนี้ มาเปิดดูนะครับหรือว่าเดินมาดูนะครับก็ได้เห็นเขากำลังผสมกันอยู่พอดีนะครับผม ที่ผสมกันอยู่เนี่ยเป็นสาย Red Japan นะครับผมเป็นสายที่ผมตั้งใจตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าจะเอามาเลี้ยงนะครับหมายความว่าในรอบนี้นะครับแต่พอดีไปเจอพวกสโนว์แล้วก็อารานี่มาด้วยนะครับ เสียงอาจจะก้องๆสักนิดนึงนะครับเพราะผมพูดอยู่ปากโอ่งนะครับมันก็จะสะท้อนอยู่ในโอ่งนะครับ ทีนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยเวลากุ้งเขาผสมพันธุ์กันนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับตัวผู้เขาก็จะล็อกล็อกนะครับล็อกก้ามตัวเมียไว้ไม่ให้ทำร้ายเขานะครับ ตัวผู้คือตัวที่ก้ามงอๆนะครับอยู่ด้านบนนะครับถ้าตามนี้นะครับแล้วก็ตัวเมียก็คือตัวที่ ก้ามเหยียดตรงนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผม เนี่ยนะครับซื้อมาได้ไม่กี่วันก็เริ่มผสมพันธุ์กันแล้วนะครับผม ก็ให้ดูภาพรวมนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ของสโนว์นะครับ ยังไม่ได้แยกเลยนะครับแต่ถือว่าโชคดีที่เขาไม่ผสมข้ามสีกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ให้ดูที่ผสมพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับว่าตัวผู้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับปึ๊บนี่นะครับจับได้พอดีตัวผู้ตัวนี้นะครับ อ่ามันจะมีสะท้อนสะท้อนนิดนึงนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็อันดับแรกเลยกล้ามใหญ่แล้วก็เนี่ยนะครับกล้ามจะใหญ่ แล้วก็จะมีออกน้ำหนามนิดนึงนะครับบางคนก็เรียกกุ้งกล้ามหนามนะครับ ส่วนบริเวณใต้ท้องนะครับ โอ้ดุซะด้วยสิ อ่าโอเค ก็จะมี กลัวหนีบดูหนีบครับจับมือเดียวด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมือสักนิดหนึ่งนะครับ เอาแล้วนะครับเปลี่ยนมือจับเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของตัวผู้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใต้ท้องเขาจะมีกรีหรือไม่ใช่กรีสิเขาเรียกว่าขาสำหรับผสมพันธุ์นะครับหรืออวัยวะเพศผู้นะครับ ที่สำหรับผสมพันธุ์ตรงนี้นะครับจะเป็นยาวๆแล้วก็งุ้มเข้าไปใต้ขานะครับใต้คู่ขาจำนวนแปด แปดขาสี่คู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะไม่ใช่ขานะครับจะอยู่บริเวณ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็กล้ามก็จะมีลักษณะเป็นน้ำหนามอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือลักษณะเป็นเพศผู้นะครับเนี่ยนะครับจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะวงไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเพศเมียนะครับลักษณะเป็นยังไงนะครับ จะหาก่อนนะครับ เอาเป็นสีเดียวกันดีกว่านะครับจะได้ เข้าใจได้ง่ายนะครับ ขอดูนิดนึงนะครับ นี่น่าจะเป็นเพศเมียนะครับ มันไวสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆปึ๊บ เดี๋ยวขอตัวจับสักแป๊บหนึ่งนะครับมือไม่ค่อยถนัดนะโอเคปล่อยพอดี ไม่รู้ผสมเสร็จหรือยังนะครับแต่ไม่เป็นไร นี่นะครับ เป็นตัวเมียที่ผสมอยู่เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาสาหร่ายออกก่อน ไม่ต้องออกก็ได้ เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีขาที่เป็น หลายๆขาหรือว่าอวัยวะเพศเพศเพศเมียเอ้ยเพศผู้นะครับผมแล้วก็จะมีจุดใต้นี้อยู่อยู่นิดหน่อยนะครับ ขออภัยครับพอดีไม่ได้โฟกัสเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นเพศเมียนะครับในขาคู่ที่สองจะนับจากด้านบนลงมานะครับเพื่อนๆจะเห็นจุดคู่นะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับตรงนั้นเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศเมียนะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียแล้วก็ก้ามจะมีลักษณะที่เล็กกว่านะครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เป็น Red Japan นะครับผม ก็ตัวแค่นี้ก็สามารถมีลูกได้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะดูว่าพัฒนาการก็เป็นยังไงต่อนะครับผม ก็จับให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการดูเพศผู้เพศเมียนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะครับสโนนะครับหรือว่าจะเป็นอารานี่สีฟ้าอย่างเงี้ยนะครับลักษณะการดูเหมือนกันนะครับในเพศผู้เพศเมียนะครับกุ้งสาย P จะดูเหมือนกันนะครับผม ก็ วันนี้ก็วันที่สองนะครับหลังจากที่ซื้อมานะครับก็เริ่มผสมพันธุ์กันแล้ว นะครับอย่างตัวนี้น่าจะเป็นเพศผู้นะครับถึงแม้กล้ามจะยังเล็กนะครับแต่มีลักษณะเป็นกล้ามหนาลงมานิดๆอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นเพศผู้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเพศเมียนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ค่อยชัดต้องขออภัยครับ โอเคนะครับผมพอดีได้จังหวะพอดีนะครับเห็นกุ้งผสมพันธุ์กันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็หรือเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงนะครับก็จะได้เป็นข้อมูลไว้นะครับผม เผื่อ ในสมัยก่อนอาจจะตอนที่ผมเลี้ยงใหม่ๆนะครับไม่ค่อยมีคลิปนะครับก็ต้องใช้วิธีการศึกษากันเองนะครับผมก็ดูสอบถามจากผู้ขายสอบถามจากผู้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็ถือโอกาสนะครับได้กลับมาเลี้ยงใหม่นะครับก็เลย ถ่ายทำคลิปไว้ซะเลยนะครับ เผื่ออนาคตใครอยากจะเลี้ยงหรือว่าใครกำลังคิดจะเลี้ยงอยู่นะครับก็จะได้ถือว่าเป็นข้อมูลในการเลี้ยงนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ ไว้คอยแจ้งเตือนนะครับอันนี้ไม่ตายนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่ามันลอยอย่างนี้ลอยอย่างนี้นี่หมายความว่าออกซิเจนในน้ำไม่เพียงพอนะครับเขาก็จะลอยเอาเหงือกขึ้นมานะครับแต่เดี๋ยวผมเห็นไหมครับมีฟองฟดๆขึ้นมาคือออกซิเจนไม่เพียงพอเขาจะเขาก็จะ ลอยขึ้นมาเพื่อรับ หายใจด้านบนอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับเราใส่สาหร่ายเขาลอยขึ้นลอยลงได้อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ ลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับไม่มีปัญหาไม่ตายนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายไปในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะดีขึ้นนะครับผม ก็โอเคนะครับผม สำหรับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปสักเล็กน้อยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สำหรับเพื่อนๆนะครับมนุษย์เงินเดือนนะครับผมเหมือนผมอย่างนี้นะครับผมเผื่ออนาคตวันใดวันหนึ่งอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไป ขยายผลต่อนะครับในการประกอบเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักในอนาคตนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิป นะครับเหล่านั้นนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ